สวัสดีค่ะพบช่องชมพู่
มิ้น
แชแนล วันนี้นะคะเรามาเล่นเกม แกรนนี่
ครับ
ภาคหนึ่งด้วยนะคะ
ไปซ่อนกันไหมในส่วนจะมาดูดิ
ไม่รู้ทุกคน ถ้าหาทางออกไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีแบบว่า เราไม่รู้ว่าของอะไรมันอยู่ตรงไหนนะทุกคนนี่กลัวกลัวกลัว ลองเอาทำตกดูนะ ให้แกรนนี่มา <laughs> ให้แบบว่าคุณยายมานะคะ ดูซิว่าคุณยายเนี่ยจะมาหาเราหรือเปล่า อุ้ย นั่นไงคุณยายมาจริงๆด้วยค่ะทุกคน
แก
ไม่เห็นนะ
อยู่ไหน
คุณยายไม่เห็นคุณยายไม่เห็น มาไม้แดงเชียวค่ะทุกคน แล้วก็ทำของตกนิดเดียวเองคุณยายรีบมาเลย เฮ้ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นะ
ใช่ไม่มีอะไรเลย
ไปดีกว่า ไปนอนดีกว่า
ที่เศร้าเหมือนกันนะเนี่ยคุณยาย
อ้าวอ้าวคุณคุณยายได้กลับมาทุกคน พี่คาดว่าคุณยายน่าจะ
พวก พวกมันต้องอยู่แถวนี้แน่นอน
พี่ว่าคุณยายอาจจะลงเดินลงไปข้างล่างนะทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้แค่สันนิษฐานเฉยๆ
ปิดประตูไหม
ถือก่อนเลยจ้า คุณยายอย่ามาเข้าห้องน้ำแถวนี้นะ ขอแอบก่อน
คือเราเป็นคนที่ที่กลัว
ใช่เรากลัวว่าทุกคนจะบอกว่าจริงๆอ่ะเราเคยโหลดมาแล้วนะคะ แล้วก็เราเนี่ยอยู่แต่ในห้องนี้เลยทุกคนไม่ไปไหนเลยจริงๆ
ใช่ค่ะ คือแบบไปแค่แบบสองห้องอะห้องน้ำห้องนอนแล้วก็แบบ
อุ้ย อุ้ยคุณยายทำอะไร ฉันว่าฉันจะขังเด็กเอาไว้ที่นี่แล้วคอยสังหารมันทีหลัง ทำไมมันหลอนขนาดนี้คะทุกคน
พวกเราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้เลย อย่าพึ่งนะรู้สึกว่ามันอยู่แบบนี้หรือเปล่า
ตอนนี้นะคะเราก็ให้มินเล่นดูนะคะ ว่าแบบว่ามินจะแบบกล้าหาญอะไรขนาดไหนมาเอาเป็นว่าเราต้องออกจากห้องนี้ให้ได้ก่อนเป็น step แรกอย่าชนโต๊ะ
อะไรอะมิน ให้ออกจากห้องนี้ไม่ได้ เราขี้เศร้าเหมือนกันนะคะ
แต่อะ <laughs> ปีน ยัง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 
พี่เผลอกด
อุ้ย
พี่พี่เผลอกดเหมือนเขานั้นนะแต่ที่เผลอกดแบบ มัน
ไอ้นะ
โอ้โห
ฉันได้ยินเสียงของตก หรือว่ามันฟื้นแล้ว เสียงยายหัวเราะทุกคนน่ากลัวมาก ตรงนี้นะคะสามารถเห็นได้ชัดเลยว่าคุณยายเนี่ยลงไปไหนไปทำอะไรยังไงนะคะ ทุกคน
แอบแอบ
แอบไม่ไหวแอบไม่ไหว เมื่อกี้พี่เห็นว่าคุณยายเดินลงไปข้างล่างไม่ใช่หรอ แล้วจู่ขึ้นมาข้างบนได้ไงอะ
เดินเดินกลับขึ้นมาใหม่ก็ได้
เอออันนี้อันนี้ไม่แน่ใจ ไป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 
ถ้าหนูตายนี่คว่ำหน้าจอลงนะ
เออก็ได้ได้ได้เพราะว่าเรายังไม่มีของอะไรไป
ขอ
กดเลยกดเลย
ขอเตรียมที่ทางแป๊บ
อ่ะอ่ะ ไป ไปมิ้น อย่าเปิดประตูคุณยายน่าจะอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่ามิ้น เข้าตู้ อะไรตกใจหมดเลย นี่อยู่ในห้องน้ำแล้วนะคะ โอ้
ไปเลยไหม
อามินไปเลย อ่ะ ไป อย่าย่ออย่าย่ออย่าย่อวิ่งช้า